ใครอะ อะไรแวบๆ โอ้ยจะพอกหน้าทีนี่มันเหนื่อยจริงๆเลย โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยไม้ธนาคารนี่ เฮ้ย
เสร็จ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 โดนแน่
มีหมวกทำอะไรเนี่ย
ธนาคาร
อะไร
อ้าวเห็นขูดมาเลยซื้อมาให้
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นแป้ง
เต็มไปหมดเลย
สำลัก ไม่เป็นแป้งธนาคารไง นี่ไง ธนาคารใช่ไหม นี่อะไร
ธนาคาร
ธนาคารไงจะไปขูดอยู่ทำไมเขามีแป้งแล้ว
เดอะลีฟ
The Leaf
เอ้า
ลองทาลองทาดีจริง
ไม่เอามาให้ตั้งแต่แรก
ดีดีดี
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้
เอาเอา
หมวก ไหนลองดิ เอ้ยเขามีมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
เอาสะดวกดี
นี่ขูดไปกี่ชั่วโมงแล้ว
กูตั้งนานพี่หมวกไม่ยอมมา
อ่ะทาทาทา เออนั่นแหละจบไปละ
โอ้
ยึด
ขูดตั้งนาน
ยึดแล้ว ยึดแล้วไปละ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน alert จังวันนี้ ทุกคนคงสงสัยนะคะว่าที่มิ้นขัดขัดอยู่ตอนต้นมันคืออะไรนะคะ scratch pen หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ มันคือธนาคารนั่นเอง ต้นธนาคารเนี่ยเราจะสามารถหามันได้ที่แถบตอนกลางของพม่านะคะและส่วนที่มีประโยชน์ของมันนะคะจะอยู่ตรงเปลือกนะคะ เวลาเขาจะใช้ธนาคารเนี่ยเขาจะหาต้นที่มีอายุราวๆสามสิบห้าปีนะคะ แล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆนะคะ ให้ขนาดพอดีมือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะไปบดกับหินขัดนะคะ แล้วก็ใช้น้ำพรมเป็นระยะระยะนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็นผงสีขาวเหลืองนะคะ แล้วก็มาทาหน้าทาตัวได้เป็นวิธีแบบดั้งเดิมนะคะ แล้วจะบอกว่าสรรพคุณของธนาคารเนี่ยคือมีเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับผิวให้ขาวผ่องนะคะ ลดจุดด่างดำฝ้ากระ ลดริ้วรอยร่องลึกนะคะ ช่วยควบคุมความมันนะคะ หรือว่าเป็นสิวแล้วก็มาแต้มสิวได้นะคะ ช่วยลดการอักเสบนะคะ และที่สำคัญนะคะ ธนาคารเป็นไม้เนื้อเย็นนะคะ เวลาเราทาบนผิวเนี่ย เราจะรู้สึกเย็นสบายผิวนะคะ แล้วก็ช่วยกันแดดได้ด้วยนะธนาคารเนี่ย คือครบเครื่องมาก ไม่รู้จะวิเศษไปไหนนะคะ ธนาคาร วันนี้นะคะมิ้นเลยมี product สองตัวจะมาแนะนำนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของธนาคารอยู่ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปขูดไปขัดแบบที่มินทำตอนแรกนะคะ ก็คือสองตัวนี้นี่เองเป็นแป้งนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ นี่คือแป้งฝุ่น De Leaf Thanaka นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้กับวันเบาๆก็ได้วันที่เราแบบขี้เกียจแต่งหน้าทาแป้งฝุ่นเฉยๆออกจากบ้านนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยปกปิดความหมองคล้ำของเรานะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันได้นานตลอดวันเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้เป็นแป้งฝุ่นไว้เซตรองพื้น ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันนะคะ รับรองว่าเนียนกริบทั้งวันแน่นอน วิธีใช้ของมินนะคะ มินก็จะใช้แป้งเทลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็เอาแปรงปัดแป้งวนๆๆๆแล้วก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ เนียนกริบแน่นอนนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่คือ De Leaf Thanaka Superior Natural Cover Foundation Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ อันนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นเนื้อละเอียดนะคะ แล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยนพิเศษด้วย เพราะว่ามันปราศจากน้ำหอม ปราศจากน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับทุกสภาพผิวแน่นอนนะคะ และมินว่าตัวนี้เนี่ยปกปิดโอเคเลยนะคะ แล้วก็บางเบาแบบเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ ที่สำคัญบำรุงด้วยนะคะ เพราะว่าแน่นอนมีทานาคาเป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็มีวิตามินซี วิตามิน อี ด้วยทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสนะคะ วิธีใช้ของมินนะคะ มินจะใช้พับจากในตลับเลยนะคะ ไปถูกับแป้งนะคะ แล้วก็เอามาทาทั่วหน้าเริ่มจากตรงกลางหน้านะคะ หน้าเราก็จะเนียนสนิทนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยแป้ง แป้งตัวนี้จะมี สอง เบอร์นะคะ มีเบอร์ หนึ่ง กับเบอร์ สอง นะคะ มิ้นจะใช้เบอร์ หนึ่ง นะคะ และนี่คือแป้ง สอง ตัวที่มีส่วนผสมของทานาคาที่มิ้นเอามาแนะนำในวันนี้นะคะ มิ้นว่ามันน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ามันมีส่วนผสมของทานาคานี่แหละ คือทานาคามันเจ๋งมากเลย เท่าที่มิ้นอธิบายสรรพคุณไปตอนแรกใช่ไหม แล้วมันอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยนะคะ จากที่มิ้นลองมานะ มันนุ่ม มันเนียนละเอียด รู้สึกสบายผิวมากๆ น่าลอง น่าลอง ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามด้านล่างนี้เลย และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืม subscribe ที่ท้ายคลิปด้วยนะ บ๊ายบาย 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 สวัสดีค่ะ วันนี้มากับลุคที่ไม่เหมือนเดิมนะ แตกต่างมากๆเลย ผมม้าก็หายไปนี่ นี่พยายามมากเลยทำให้มันหายไปเนี่ย มันไม่ไป มันดื้อ ปกติก็จะเห็นมิ้นแต่งแต่ลุคเอเชียเอเชียใช่ไหมแบบน่ารัก